อ่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวฟลิกทุกๆท่านนะครับ รอบนี้ ก็คือ ผมชำแบบพิเศษหรือขี้เกียจแล้วก็เอามาตั้งไว้นะครับ คือไอ้กิ่งเนี่ยเป็นกิ่งลำต้นนะครับ ซึ่งผมวางแห้งไว้ประมาณ สองสาม วันนะครับ แล้วก็เสียดายครับไปตัดมา ไปตัดมาตอนแรกว่าจะไปปักนะครับ แล้วบังเอิญในแปลงมันเต็มครับ ในถุงชำมันไม่พร้อมด้วย ก็เลยเอามาใส่กระถางไว้ครับ แล้วก็แช่น้ำไว้อย่างที่เห็นนะครับ นะครับ แล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ ปรากฏว่ามันมีใบแตกออกมาครับ ก็เลยสงสัยนะครับ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันเกิดรากครับ มันเกิดรากนะครับ นะครับ อย่างนี้ที่จริงเอาไปปลูกได้นะครับ เพราะว่ากิ่งมันยังหนักอยู่นะครับ มันยังไม่เบา นะครับ มันยังไม่เบา เพราะว่าถ้ากิ่งมันเบาแล้วคือมันตายครับ สมมุติว่าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยตายครับ มันจะเบาๆ อันนี้คือเรา ปักไว้ปักกับหัวครับ เอายอดลง ทิ้งไป นะครับ เนี่ยเบาครับ อย่างนี้เบา ทิ้งไป เนี่ยบางกิ่งมันมีรูจาก แมลงเจาะหรือต้นลำต้นเสียนะครับ ทิ้งไป อันนี้จะได้เยอะหน่อย เดี๋ยวดูต้นที่มียอดดิ เห็นไหมครับ มีรากตะมุตะมิออกมาด้วย ตอที่ปักทิ้งไว้นี่คืออิรากินะครับ อิรากิ อิรากิครับ ชื่อจริงอิรากิ ไม่ใช่อิรากี้ครับ อิรากิ อิรากิ นี่อ่ะ ตุลาก อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปลองใส่ ถุงเพาะชำดูนะครับ โดยใช้มะพร้าวสับ กับแกบ แล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะรอดไม่รอด ถ้ารอดก็มี คลิปต่อไปครับ ถ้าไม่รอดก็หายไปครับ เงียบๆไป รู้ๆกัน เดี๋ยวดูต้นอื่นอีกอ่ะ ต้นนี้แตกสองยอด ที่จริงไอ้ยอดขาวๆแบบนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ตายแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เวลาแบบว่าสมมุติว่าเราชำอยู่แล้วเราเจอยอดขาวๆแล้วก็มันยาวๆเงี้ยครับ แล้วเราไปย้ายปลูกเงี้ย เปอร์เซ็นต์ตายร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> นะครับ ส่วนใหญ่ในเวลาชำของผมนี่ส่วนใหญ่จะเป็นรากมาก่อนแล้วค่อยเป็นยอดนะครับ นะครับ ในในแปลงชำนะ อ่ะ หวังว่า ดูแล้ว เกิด ข้อสงสัยหรือดูแล้ว มันน่าไปพัฒนาต่อยอดได้ก็ เอาไปลองทำดูนะครับ เผื่อใครมองเห็น จุดสังเกตใหม่ๆได้ อ่ะ โอเค ขอบคุณที่รับชมครับ มีแค่นี้ครับ บ๊ายบาย